เรามาตำส้มตำรอ รอไส้อ่อนที่เราหมักไว้ เข้าเครื่องนะครับเราไปย่างกันอีกที นะครับ ถ่านเราเริ่มได้ที่แล้ว ย่างเลยครับขอขออนุญาตใช้มือนะครับ หาที่คีบไม่เจอ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศเริ่มเริ่มหนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเมนูแบบ เข้ากับบรรยากาศทานกันดู วันนี้นี่ ได้ไส้หมูมานะครับประมาณครึ่งโลนะครับ ใช้เตาถ่านนะวันนี้ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็มาต้มก่อน รอให้มัน ผมจะต้มประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับรอให้มัน เปื่อยให้มันยุ่ยดีแล้วเราจะไปทำเมนูทานกัน ง่ายๆครับแต่รับรองว่าเข้ากับบรรยากาศแน่ฟินครับ เดี๋ยวรอนี้รอให้ไส้ที่เราต้มนะไส้อ่อนที่เราต้มเนี่ย เดือดก่อน เดี๋ยวไปทำอุปกรณ์รอครับ อันนี้เราใช้น้ำน้อยนะครับ พอมันท่วมๆพอแล้วค่อยๆ คนพลิกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ต้มจนมัน น้ำมันแห้งอะพอดีอะ พอดีรอให้อันนี้นะครับ รอให้ถ่าน มันเริ่มเบาด้วยเดี๋ยวเราจะย่างครับไปหมัก เนี่ยหมักไส้ไส้อ่อนหมูเราเนี่ยย่าง นี่ตอนต้มผมก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับใส่แค่ข่าตะไคร้เฉย เมนูนี้ก็ ใจเย็นหน่อยนะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนเดี๋ยวจะ เราจะไป หมักง่ายๆเลยครับ เครื่องปรุงไม่เยอะไม่ไม่ต้องเยอะมากครับ แต่แบบ เอาไปให้อร่อยถึงใจเลย ถ้าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วก็เติมน้ำไปได้นะครับ ผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับ ผมจะ วันนี้จะต้มสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีนะเอาให้มัน มันเปื่อยครับเวลาเราเอาไปหมักและย่างมันก็ได้ สุกไวๆแล้วเวลาเคี้ยวมันจะได้ไม่เหนียวนะครับ นะครับเดี๋ยว รอให้มันเปื่อยได้ที่ก่อน เริ่มยุ่ยแล้วเพื่อนๆ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ กลิ่นนี่แบบหอมโชยมากครับ คือจริงๆครับ เรา พอมันเปื่อยแล้วเนี่ย เราไปหั่นนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็ยังอร่อยครับ ข่าตะไคร้เนี่ยหอม เดี๋ยว ไฟเริ่มอ่อนแล้วครับ เดี๋ยวไปหั่นหมักกัน เอามาย่างกันวันนี้ ให้เข้าบรรยากาศเริ่มหน้าหนาวแล้วครับ แล้วเนี่ย เรื่อยๆครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาไปหั่นแล้วก็มาหมักกัน ไส้อ่อนหมูพอผมต้มเรียบร้อยแล้วผมก็เอามาหั่นนะครับ แล้วผมจะเอาไอ้ ที่มันจะเป็นขั้วอยู่ตรงกลางครับ เอาออกให้มากที่สุดนะครับ ก็จะเหลือ เนี่ยครึ่งโล เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ <laughs> พอต้มไปแล้วมันยุบนะครับ ก็คือเราเคยสงสัยว่าเอ๊ะ เวลา ไปสั่งกินที่ร้านอาหารนั้นทำไมมันได้น้อยจังนะครับ เข้าใจเลยครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเนื้อหมูไปอีกประมาณสองสามชิ้นนะครับ วันนี้จะหมักแบบสไตล์แบบ ง่ายๆเลยนะครับ หมู หมูไส้หมูก็รวมกันประมาณ ประมาณครึ่งโลนะก็ใช้ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้ พริกขั่วครับ แต่นี้เป็นพริกที่ ที่ผมคั่วไว้เองนะครับ บอกเลย เผ็ดมาก ต่อไปก็จะใส่ ข้าวคั่วเลยครับ ตามด้วย น้ำปลานะครับ หมูสามชั้นครับ แต่ว่าผมแล่เอาแต่เนื้อมา คลุกเคล้าเลยครับ แต่บอกเลยว่า ไส้อ่อนที่เราไปต้มนะครับ พอต้ม พอมันเปื่อยแล้วนะแบบหอมแบบ อื้อหือ บางคนก็ชอบเอาไป กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ต้มเสร็จก็ไปกินกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม พูดแล้วน้ำลายไหล เราจะไม่ใส่พวกซอสพวกอะไรเพิ่มมา ผมจะใส่แค่นี้นะครับ แล้วเราหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เราไปย่างไฟกันต่อครับ ตอนนี้พอดีนะครับ ถ่านที่ถ่านในเตาเราก็อ่อนพอดี ย่างไปกินไปเรื่อยครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยว คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะเอาไปย่างครับ ระหว่างระหว่างรอ ไส้หมูกับเนื้อหมูนะที่เราหมัก ให้มันได้เวลานะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงพอวันนี้ เดี๋ยวเรา มาตำมะละกออีกสักจานหนึ่งครับ นี่ครับสีสัน แค่ได้พริกน้ำปลาข้าวคั่วนี่ครับ หอมนะครับ ความเค็มเราจะไม่เอาจากอื่นนะครับ เอาจากเกลือกับน้ำน้ำปลาพอ นะครับ เดี๋ยวเราไปตำมะละกอกันต่อ ระหว่างรอหมูหมักนะครับ หมูที่เราหมูกับไส้อ่อนที่เราหมักไว้นะครับ ให้มันเข้าเครื่องสักนิดนึงนะครับ ก็มา ตำมะละกอสักสักจานนึงนะครับ น้ำตาล กระเทียมน้ำตาลนะครับ แล้วก็พริกนะครับ พริกอันนี้เผ็ดนะครับ ใช้ไม่ต้องเยอะ ทำทานกันง่ายๆนะครับ แต่รับรองเข้ากับ เมนู ไส้หมูที่เราย่างแน่นอน อันนี้เพิ่ง ทุ่มครึ่งเองครับ มืดไวมากนะ อาจจะเป็นเข้าเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ กลางคืนก็มีหนาวนะครับ แต่ว่า กลางคืนอากาศเริ่มเย็น ตอนเช้ามีน้ำค้าง กลางวันนี่แดดแรงมากครับ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ชอบสไตล์ไหนประมาณไหน รสชาติยังไง นะครับ พริกกับกระเทียมเริ่มแหลกได้ทีละ ต่อไปผมจะใส่ปูครับ ปูดองเนาะเหลือประมาณหนึ่งตัว ต่อไปก็เป็น น้ำปลาร้านะครับ นิดนึงเพราะปูจะมีความเค็มอยู่แล้ว ตามด้วยน้ำมะนาวครับ วันนี้ใช้ประมาณ สองลูกครับ ค่อยๆคลุกเคล้าเลยนะครับ แค่นี้ก็ ส่งกลิ่นหอมแล้วครับ เรามาตำส้มตำรอ รอไส้อ่อนที่เราหมักไว้ เข้าเครื่องนะครับเราไปย่างกันอีกที อืม จี๊ดจ๊าดเลยเพื่อนๆ เปรี้ยวนำ เผ็ดตามตัดหวานนิดนึงนะครับ ต่อด้วยมะเขือเทศแล้วก็ มะเขือเปราะนะครับ คนไม่ชอบใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อด้วยเส้นมะละกอที่เราขูดขูดไว้นะครับมะละกอกับถั่ว ถั่วฝักยาวนิดนึงครับ ใครชอบสไตล์รสชาติแบบไหนก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ ตอนปรุงแรกๆก็อย่าไปเพิ่มอย่าเพิ่งไปปรุงเยอะนะครับเพราะ ถ้ามันเผ็ดไปแล้วเค็มไปแล้วเปรี้ยวไปแล้วหวานไปแล้วมันจะแก้ยากครับ อันนี้เป็น สูตรที่ผม เริ่มทำกับข้าวใหม่ๆนะครับค่อยๆปรุงไปเรื่อยพอเราทำบ่อยๆเราก็รู้ว่า ปริมาณวัตถุดิบขนาดเนี้ยเราจะใส่ ขนาดไหน สูตรการทำอาหารก็คงไม่มีตายตัวนะครับ นะอยู่ที่เราชอบ แล้วก็วัตถุดิบที่เรามี เส้นมะละกอ ขูดไว้แล้วไปแช่เย็นนี่บอกเลยว่า เวลาทานเนี่ยอร่อยมากมันจะกรอบๆกรึบๆนะครับเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟ เราไปย่างไส้หมูกับหมูกันต่อ หืมหอมมากครับ น้ำลายแตกปากเพื่อนนี่ นี่ครับเพื่อนๆสีสันหน้าตาประมาณนี้ แต่บอกเลยว่า กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากครับ กว่าจะหมูหมูกับไส้อ่อนหมูเราจะย่างเสร็จแล้ว ตำส้มตำเราอาจจะหมดก่อน อืม จี๊ดจ๊าดมากเพื่อน เผ็ด เผ็ดแซ่บ ถึงใจเลยครับเมนูนี้ นะครับเดี๋ยวไปย่างหมูกันต่อ ตอนนี้ถ่าน เริ่มได้ที่แล้วครับนี่ส้มตำเรา มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยครับ วันนี้มานั่งกินหลังบ้าน ฟังบรรยากาศเสียง เขียดเสียงจิ้งหรีดร้องนะครับ เราจะไปย่างหมูกันต่อเลยครับ นะครับ ถ่านเราเริ่มได้ที่แล้ว ย่างเลยครับขอขออนุญาตใช้มือนะครับ หาที่คีบไม่เจอ เดี๋ยวหนังเราจะเอา เอ้ยไม่ใช่หนังดิ ไส้อ่อนที่เราต้มไว้ แล้วก็ไปหมักเนี่ยเราจะไว้ข้างๆครับ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วนะครับ หมักกับ พริกแล้วก็ข้าวคั่ว พริกป่นของเราแล้วก็ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วคั่วไปเองพริกป่นแล้วคั่ว พริกป่นก็คั่วไปเองแล้วก็ตำใหม่ๆนะครับ หอมมากครับเครื่องปรุงไม่ต้องเยอะเลยวันนี้ครับ อืม เนื้อหมูสามชั้นนะครับแต่ว่าผมเลาะเอา เฉพาะ เนื้อมันมา ไว้ตรงกลางครับ อืม อยากให้เพื่อนๆมาได้กินนะครับ ข้าวคั่ว ที่เราคั่วไว้ใหม่นะครับมันหอมอยู่แล้วนะครับ มาโดนย่างไฟไปอีก นะครับ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนปิ้งไปเรื่อยใจเย็นตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ เริ่มหนาวสิ ตอนนี้แค่ทุ่มครึ่งเองครับ ท้องฟ้ามืดไวมาก กลิ่นเริ่มโชยแล้ว ไส้อ่อนนี่เป็นเมนูที่แบบ เวลาเอามาย่างนี่ยากมากนะครับ เพราะขนาดเราเอาไปต้มเอาไปต้มมาจนเปื่อยนะครับมันก็จะมีมันอยู่ในตัวไส้อ่อนนะครับ เวลาย่างต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ค่อยพลิกไปเรื่อยๆกลับไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ต้องขออนุญาตใช้มือนะวันนี้เพราะว่าที่คีบก็ ไม่มีตะเกียบก็หาไม่เจอ ก็ เอาง่ายๆนะครับแต่ว่านั่งทานกันไปเรื่อยๆ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยวันนี้ <laughs> เขาไปธุระกันหมด ย่างไปสักพักนะครับ เริ่มได้ที่แล้ว หอมมากครับ ทนไม่ไหว เดี๋ยวลองไส้ก่อนนะครับ อือหือ เดี๋ยวหั่น รอไว้ก่อนครับ วันนี้เราจะ ทำไปแล้วก็กินกันไปเรื่อยๆนะครับ ย่างกินกันไปเรื่อยๆบรรยากาศ อากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบ กินข้าวคั่วกินพริกแห้งกินน้ำปลานะครับที่เราหมักไปนะครับ หอมมากเดี๋ยวมาลองชิมครับว่า รสชาติจะออกมาเป็นประมาณไหน อืม พอดีเลยนะเพื่อน ความเค็มนี่เราใช้จากเกลือกับ น้ำปลาเองนะครับ มันมีกลิ่นความหอมของ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวคั่วนะครับ กับพริกแห้งที่เราป่นแล้วเราหมักเข้าไปผมว่าเมนูนี้ก็ได้นะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับกินกันไปเรื่อยๆมีส้มตำเสริมครับ อืมผมว่าโอเคเลยครับ นั่งทำอยู่ แมลงเยอะมากครับยุงกัด คันทั้งหมดครับ แต่ก็นั่งทานกันไปเรื่อยนะครับ อร่อยครับ หอมมาก ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยครับ เผื่อบางคนอยากไปจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว ทำเป็นแจ่วขมก็ได้แจ่วมะขามก็ได้นะครับหรือว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เราไม่ต้องไป ตอนหมักอ่ะเราไม่ต้องหมักเยอะนะครับ โอ้ขอนอกเรื่องนะดูดูยุงมากัดครับ ยุงเยอะมากครับ อันนี้เพิ่งทุ่มครึ่งครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจิ้มกับ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเราก็ไม่ต้องหมักเกลือเยอะนะครับ น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะเอาแค่พอมันมีกลิ่นหอมพอเราค่อยมาเพิ่มที่น้ำจิ้มเอา อันนี้ก็เป็นสูตรที่แบบ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อร่อยครับ เรามีความเผ็ดในตัวไม่เลี่ยนครับ แต่เวลาย่าง เวลาย่างต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าไส้ไส้หมูอะทางในเนี่ยมันจะมีความมันอยู่แล้ว ขนาดถึงเราจะเอาเอาไปต้มแล้วมันจะมีความมันอยู่ เราเอามาตัดนะครับ ย่างเราใช้ไฟอ่อนๆแล้วค่อยพลิกไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องกลัวเหนียวนะครับ เราไปต้มแล้ว นะครับ เดี๋ยวกินกันไปเรื่อยๆครับ นั่งฟังเสียง เขียดเสียงจิ้งหรีดร้อง ข้างบ้านครับ ตอนนี้เราก็ ย่างได้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ไส้ย่าง หมักพริกกับข้าวคั่วนะครับ น้ำปลานิดนึง หืม กลมกล่อมครับ หอมอร่อยลงตัวครับ ตามด้วยตำมะละกอนิดนึงครับ อันนี้ตำใส่ปูแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยครับ อืม เนื้อหมูเนื้อหมูสามชั้น เอามาหมักย่าง อร่อยมากครับ นุ่ม ย่างใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวมันไหม้นะครับ ไส้มันจะไหม้ง่าย เพราะมันจะมีน้ำมัน น้ำมันของไส้ไหลออกไป มันจะทำให้ไฟลุก ตอนนี้อากาศกำลังดีครับ เกือบสองทุ่มเองครับ เพิ่งจะสองทุ่มเองครับ มืดมาก เริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทำทานกัน ที่บ้าน ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆก็แจ้งเตือนกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ